สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงวิธีการทำหมูแดงนะ คือของผมเนี่ยจะทำครั้งหนึ่ง5 กิโล ท่านผู้ใด ต้องการทำน้อยวันนี้ก็ลดสัดส่วน เอาตามความเหมาะสมนะครับ ใช้ เหยื่อแบบนี้นะฮะ ส่วนผสมอันดับแรก ผมใช้น้ำตาลทราย ไม่ฟอกสีนะครับ นะฮะ หนัก8 ขีด ส่วนผสมที่2ก็คือผงปรุงรสยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่เป็นรสหมูนะ ใส่ 6 ช้อนช้อนสั้นนะครับ 6 ช้อนพูน 1 2 3 4 5 6 เบกกิ้งโซดา 5 ช้อน ช้อนชานะครับช้อนชาพูนพอดีผมไม่มีช้อนตวง 1 2 3 4 5 ซอสปรุงรส1ถ้วย ซีอิ๊วขาว1ถ้วย น้ำมันหอยผมใช้แบบแกลลอนนะครับ ตัวน้ำมันหอยนี่มันเพิ่มความหนืดเฉยๆถ้าคุณใช้น้ำมันหอย ที่เป็นแบบขวดนะครับ อาจจะต้องระวัง เรื่องรสชาตินิดหนึ่งเพราะน้ำมันหอยที่เป็นขวดมันจะเค็มนะครับ น้ำมันหอยนี่ผมใส่3ถ้วยตวงโดยประมาณนะครับ1 2 3ใช้สีผสมอาหาร เบอร์735นะครับเป็นสีแดงส้มนะครับ อันนี้ใครชอบแดงมากแดงน้อยก็กะกะกันเอานะฮะ แต่สีหมูแดงที่ผมทำเนี่ยผมจะไม่ให้แดงมาก ผมจะเอาแค่ออกสีคล้ายๆเป็นสีน้ำตาลอย่างนั้น นะฮะ ใส่ประมาณนี้ ซีอิ๊วดำ ผมใช้ซีอิ๊วหวานนะ อันนี้มันจะเป็นส่วนผสมมันจะเป็นถั่วเหลืองมากกว่ากากน้ำตาลนะ กลิ่นมันก็เลยจะไม่เหม็นถ้าคุณใช้ขวดละ15 บาทไอ้พวกนั้น ประมาณสูตร5เนี่ยพวกนั้นมันจะมีกลิ่นกากน้ำตาลเยอะ นะครับ อันนี้ใครชอบดำมากดำน้อยก็กะกะเอาฮะ ผงพะโล้ 3 ช้อนพูนนะครับ พูนพอประมาณเนาะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ แต่แนะนำว่าผมใช้ยี่ห้อนี้ เพราะว่ามันไม่ฉุนมากจนเกินไปนะครับ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปแล้ว ก็คนให้เข้ากันนะครับ นำหมูที่ทำความสะอาดแล้วนะใส่ลงไป คนให้เข้ากันนะครับ จริงๆแล้วยังมีส่วนผสมสุดท้ายที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือน้ำนะฮะน้ำเย็นจัด2 ลิตร แต่สาเหตุที่ผมยังไม่ใส่น้ำลงไปเนี่ย เพราะผมต้องการให้หมูสัมผัสกับเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะฮะ รวมถึงเบกกิ้งโซดาจะได้ทำงาน ได้ดีขึ้นนะฮะ ตัวเบกกิ้งโซดานี่อย่าใส่มากนะ ใส่มากแล้วมันจะเฟื่อนอีกอย่างหนึ่ง อยากให้เพื่อนๆใช้ยี่ห้อที่มันดีหน่อย เพราะถ้าซื้อตามตลาดที่เป็นกิโลเนี่ยบางทีใส่เข้าไปแล้วมันจะ กลิ่นมันจะไปทำให้กลิ่นมันเพี้ยนอ่ะ มันอาจจะออกฉิวๆนะฮะ เอาละ เราคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว หลังจากทิ้งไว้สักพักนะ เพื่อนๆสังเกตนะครับมันจะเกิดฟองขึ้นนะนี่เป็นปฏิกิริยาของเบกกิ้งโซดา กับน้ำนะครับ คนอีกครั้งหนึ่ง แล้วเติมส่วนผสมสุดท้ายลงไปก็คือน้ำเย็นจัดนะครับ2 ลิตร ที่สาเหตุที่เราต้องเติมน้ำเย็นนะฮะก็เพราะว่าถ้าเราเติมน้ำธรรมดาลงไปเนี่ยมันจะไปเพิ่มอุณหภูมิให้เนื้อหมู แต่นี่คือเราต้องการให้หมูมันเย็นใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปใส่ตู้เย็น หมักไว้คืนหนึ่ง นะครับหรือไม่ถ้าทำตอนเช้า แล้วมาย่างตอนเย็นก็ได้นะครับก็คงจะหมักไว้ 6-8 ชั่วโมงนะฮะ การเติมน้ำนี่ประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับเนื้อหมูนะเวลาย่างออกมา มันจะได้ไม่กระด้างมากไม่แห้งเกินไปนะครับ ลืมบอกไปว่าหมูที่ผมใช้เนี่ยคือ สันนอกนะ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบติดมันก็อาจจะใช้เป็นสะโพกก็ได้นะครับ เนื้ออีกชนิดหนึ่งเนื้อหมูนะ เขาเรียกเนื้อตะเข้ เนื้อตะเข้นะลองไปสอบถามทางร้านดูแล้วกันว่าเนื้อตะเข้มันมาจากส่วนไหนส่วนนั้นก็คือเอามาทำเป็นหมูแดงก็อร่อยนะครับมันจะแทรกมันหน่อยๆนะแต่ก็ไม่มันมากเกินไป ย่างแล้วชุ่มฉ่ำนะครับแต่รูปทรงที่ได้มันอาจจะไม่สวยงาม นักนะมันจะไม่เป็นเหลี่ยมเป็นมุมเหมือนใช้สันนอก นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปหมักไว้ คืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าเรามาย่างกัน ละทีนี้เราจะมาทำ ไข่กันต่อทำยังไงให้มันดำถึงเนื้อในปกติเขาจะไปเคี่ยวนะฮะเคี่ยวในน้ำหมูแดงเนี่ย ข้ามคืนให้มันดำแต่เรามีวิธี ที่ให้มันดำถึงเนื้อในโดยที่ไข่ยังไม่แข็งมากนะถ้าเอาไปเคี่ยวนานๆไข่ทั้งหดลง แล้วก็มันจะแข็งแข็งกระด้างนะครับ ส่วนผสมก็จะเหมือนกับวิธีการหมักหมูแดงนะ คนส่วนผสมจน ละลายเข้ากันหมดดีแล้วนะฮะผมก็จะใส่ไข่ลงไป อันนี้ไข่ที่ใช้คือไข่เป็ด ต้มนะฮะ ครับแล้วก็ คนให้เข้ากันนะ ตอนนี้ผมจะเอาไปแช่เย็นไว้ พรุ่งนี้ก็จะ นำมาต้ม แล้วก็จะใช้น้ำ ในหม้อนี้ ทำเป็นน้ำสำหรับราดหมูแดงต่อไป นะครับ มันก็จะมีส่วนผสมที่เพิ่มเติมขึ้นมาแต่พรุ่งนี้ ผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าให้สีมันสม่ำเสมอกันนะครับ ก็คงต้องหมั่นมาคนนะครับหรือถ้า เพื่อนๆจะเอาไปใส่ถุงก็ได้นะถุงพลาสติกแล้วก็มัด แฟบๆนะอย่ามัดโป่งเพราะเดี๋ยวมันจะแตกง่าย แล้วก็อาจจะหมั่นกลับเอาในขณะที่เอาไปใส่ตู้เย็น อาจจะกลับสักครั้งหรือสองครั้งนะฮะให้สีมันสม่ำเสมอทั่วกันครับ นี่ก็คือไข่ที่เรา หมักไว้เมื่อวานตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเรา จะเอามาต้ม ก่อนจะนำไปผ่าเพื่อใส่กับข้าวหมูแดงนะครับ และนี่ก็คือหมูแดงที่เราหมักไว้ เมื่อวานเย็นนะฮะ ตอนนี้หมูจะมีลักษณะที่ค่อนข้างจะแข็งกว่าเดิม นะครับเดี๋ยวเราจะมาย่างกันนะครับ วอร์มเตาไว้นะครับเพื่อให้ได้อุณหภูมิที่ประมาณ200 องศานะครับ หมูเราจะใช้ ตะขอนะฮะ เกี่ยว ไป ใช้เนี่ยครับ เกี่ยวแบบนี้นะฮะ หลังจากเราเกี่ยวหมูกับตะขอแล้วนะฮะเราก็จะเอา ไปอบในเตาเนาะ เอามาแขวนในถังย่างนะครับ อีกประมาณ40 นาทีถึง1 ชั่วโมงเรามาชมผลงานกันเนาะ อันนี้ก็คือน้ำที่เหลือจากการหมักหมูแดงนะเดี๋ยวเราจะไปต้มรวมกับน้ำที่ใช้ หมักไข่เมื่อวานนี้นะ แต่ตอนนี้กำลังต้มอยู่นะครับ จะสังเกตได้ว่าไข่มันดูดซับสีที่เราหมักเอาไว้ นะฮะเข้าไปในเนื้อแล้ว ในขณะที่ขนาดของไข่ยังค่อนข้างจะ เท่าเดิมอยู่ อาจจะเล็กลงเล็กน้อยกว่าเมื่อวานก่อนที่เราหมักนะ เราเอาน้ำที่ได้จากการหมักหมูแล้วก็หมักไข่มารวมกัน นะครับพอน้ำเดือดนะครับเราก็จะตักไข่ขึ้นเลย อันนี้เราปล่อยเดือดสักประมาณ3 นาทีนะครับ สำหรับน้ำผ่านการหมักหมูกับหมักไข่มานะครับตอนต้มเราจะต้องหมั่นคนนะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นก้อนนะ เพราะ ของเหลวที่ออกมาจากหมูเนี่ยมันจะ ทำให้น้ำเป็นก้อนนะครับต้องหมั่นคน ที่ใส่ ถั่วคั่วป่นลงมาแล้วนะฮะนี่เติมด้วย งา ป่นนะฮะ พอเดือดได้ที่นะฮะเราคนมันก่อน ตอนนี้เราจะเติมแป้ง ที่สำคัญคือต้องคนไปเรื่อยๆนะฮะแล้วค่อยเพิ่มเติมแป้งลงไป จะเอาคนมากคนน้อยก็ กะกะเอา แล้วแต่ความชอบเหนียวมากเหนียวน้อย ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ก็จะออก เหลวๆนิดนึงพอมันเย็นลงกว่านี้ก็จะข้นขึ้นนะครับ เพื่อนๆต้องคนให้ถึงก้นนะครับถ้าไม่ถึงก้นมันจะไหม้นะ แป้งที่ใส่ลงไปจะไหม้ กะว่าพอแป้งสุกแล้วก็เติมน้ำมันงานะ ของผมขนาดนี้ผมอาจจะใส่ไป1/3ขวดนะครับ ก็เป็นอันจบกระบวนการนะครับ
Okay. Yeah.
ดูตอนผ่าไข่นะครับเราจะใช้ ด้าย ในการผ่าไข่นะ หลังจากอบมาประมาณ40นาทีนะฮะเราก็จะมาชมผลงานกัน โอเค นะตอนนี้เราก็จะมาเช็คดูว่าหมูที่เราอบมา40นาทีเป็นยังไงนะ ก็ผ่าดูแล้วโอเค สุกแล้วนะฮะข้างในให้มันยังชุ่มๆอยู่ อย่างนี้นะ ถ้าสุกมากไปมันจะแข็งนะครับผลงานที่ได้ก็ออกมา ประมาณนี้นะฮะ